ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันไปทำงานที่เซเว่นแต่ดันเจอคนที่แอบชอบ จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอเค ได้เวลาที่เราต้องไปทำงานแล้วสิ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปก่อนดีกว่า มาถึงที่เซเว่นแล้ว เดี๋ยวจอดรถอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค จอดฝั่งไหนดี เราต้องจอดรถอย่างมีสเต็ป ชนแบบมีสไตล์ แฮ่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อะเดี๋ยวยังไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่าฉันตาเขอีก โอเค เราต้องจอดให้มันตรงๆ ตรงพอหรือยังเนี่ย แต่ว่าความรักเรากับเธอน่ะมันตรงพอหรือยัง เอ๊ะแต่ว่ามันมีความหมายไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่มีความหมายเออนั่นแหละช่างมันเถอะ ยินดีต้อนรับค่ะ อะเดี๋ยว ยังไม่มีลูกค้ามาเลย อืม เดี๋ยวดูของก่อนดีกว่า โอเค ตัวไหนหมดอายุแล้วเราก็เอาออกไป อืม ตัวนี้ อืม ไม่นะ ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมเลย อืม น่ากินจังเลยเนี่ย อืม อันนี้โอเค แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนมันแบบหมดอายุแล้วก็เอาไปทิ้ง โอเค ขั้นตอนที่เหลือก็คือรอลูกค้ามา อ้าวมาลิลลี่ ค่ะพี่ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เซเว่นก่อนดีกว่า ไปหาซื้อช็อกโกแลตหรือป๊อกโกแลตป๊อกโกแลต นี่จักรยานของลิลลี่น่ะ เดี๋ยวพี่จะขี่ตัวสีแดงนะ พี่ไม่ขี่หรอกสีม่วง ไม่อย่างนั้นเขาล้อว่าพี่เป็นกระเทยแน่นอน ค่ะหนูรู้แล้วค่ะ โอเคมาจากลิลลี่ เดี๋ยวเราไปที่เซเว่นอีเลเว่นแฮ่ไม่ใช่สิ ลองผิดเพี้ยนหมดแล้วละเนี่ยฉัน พี่คะรอหนูด้วยค่ะ โอ้ย ก็รีบหน่อยสิ เนี่ยรีบปั่นหน่อยสิ เหมือนพี่หน่อยสิ อ้าว ก็พี่เป็นพี่ไงล่ะคะ หนูเป็นน้อง ขาหนูมันเหี้ยนมากกว่านะคะ ขาหนูมันสั้นนะคะพี่ อืม มันสั้น ก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ไงมาถึงแล้ว เสร็จแล้วเราก็จอดรถอยู่ตรงนี้เลยจ้ะลิลลี่ ได้เลยค่ะพี่หนูจอดแล้วค่ะ จ้าเดี๋ยวเราเข้าไปหาซื้อช็อกโกแลตก่อนดีกว่า พอดีพี่อยากกินช็อกโกแลตนี่มากเลยพี่เห็นในโฆษณามันโคตรน่ากินเลยอะยินดีต้อนรับค่ะ ไว้ตายแล้วโอ้โอ้ยไม่ไม่ใช่โอเคมาจากลิลลี่พี่เมื่อกี้พี่เอิมอย่าพูดนะมันไม่มีอะไรหรอกโอเค ช็อกโกแลตนี่ก็น่ากินเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวกล่องไปด้วยมาลิลลี่ เอาช็อกโกแลตไปหนึ่งเพราะว่ามันรู้สึกว่าช็อกโกแลตรุ่นเนี้ยหรือยี่ห้อเนี้ยแพงจังเลยโอเคเสร็จแล้วก็เอาข้าวกล่องหนึ่ง เอาสองดีกว่าเดี๋ยวค่อยเวฟพี่ครับเวฟครับได้เลยจ้า เวฟข้าวกล่องตึ๊ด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 เสร็จแล้วจ้านี่จ้าขอบคุณครับพี่ขอบคุณจ้านี่จ้า ครับ จ้าจ้าจ้ามาจ้าลิลลี่เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าอุ้ยตายเมื่อกี้เผลอชนกระจกไปน่ะโอเคมาจ้าลิลลี่เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่า ค่ะพี่หนูมาแล้วค่ะจ้าลิลลี่ ทาโกยากิครับทาโกยากิ โอเคคุณลุงครับถึงเวลาพักของผมแล้วผมขอไปหาซื้อของในเซเว่นนะครับ ได้เลยจ้า โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องไปซื้อของในเซเว่น ผมหรือตัวเองเนี่ยโอเคเป็นตัวเองนั่นแหละนั่นไงเซเว่นมีป้ายมาแต่ไกลเลยเดี๋ยวเรารีบขี่ไปก่อนดีกว่า จักรยานก็มีแต่แบบเนี้ยจะเอาแบบไหนล่ะเนี่ยโอ้โห ขี่ยากมากเลยอะฉันรู้งี้ฉันแบกจักรยานเสร็จแล้วก็เดินไปยังง่ายกว่าเลยมาถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปจอดอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าตึ๊ดตึ๊ดจอดเสร็จแล้วก็เข้าไป เข้ามาแล้วยินดีต้อนรับค่ะ เอ๊ะเอ๊ะนั่นมัน โอ้ my god นั่นมันคนที่ฉันแอบชอบนี่ อืมงั้นเอาอะไรดีนะอุ้ยช็อกโกแลตก็น่ากิน คนที่ฉันแอบชอบทำไมแต่งตัวเป็นกวางเรนเดียร์ขนาดนี้ล่ะเนี่ยแบบนี้ล่ะเนี่ย โอ้ โหขนาดแต่งแบบนี้ยังหล่ออ่ะโอ้ my god โอ้ โคตรหล่อเลยอ่ะ อืมอืมงั้นเอาข้าวกล่องเสร็จแล้วก็แตงโมก่อนดีกว่าโอ้เสียงก็ยังหล่อแต่เป็นกวางเรนเดียร์ก็ยังหล่อโอ้โห ดูสิน่ารักขนาดเนี้ย มองมุมไหนก็โคตรน่ารักเลยอะดูสิ ขนาดหันข้างนะยังน่ารัก ท่าเดินก็โคตรน่ารักโหดูสิโอ้ น่ารักมากเลยอะ โอ้หล่อมาก ยิ้มก็ยังน่ารัก เพครับ เวฟครับ คิดเงินครับ เอิมเอิมได้ค่ะ ค่ะ โอเค อืม นี่ค่ะ เอ แต่ว่าหน้าตาคุ้นๆนะครับ เนี่ย เหมือนผมเคยเจออยู่ที่ไหนเลย เอิมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะถุง เอิมขอบคุณครับ อ้าวให้ถุงถุงผมมาเสร็จแล้ว ในของผมล่ะครับ ก็อยู่ในนี้เลยจ้าไว้แต่แล้ว มือฉันแตะกับคนที่ฉันแอบชอบเลยอะ กับคนที่ฉันแอบชอบด้วย โอ้ my god โอ้ my god พี่ครับ เอิมนี่จ้า นี่จ้าตังทอน ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับพี่ โอ้ หัวใจฉันเนี่ย แค่มองมุม เออโอ้ย ไม่เป็นไรหัวเรา ถึงแม้ว่าชนกระจกเซเว่นไปหน่อยนึง โอ้ ดูสิ ขนาดชนกระจกยังแบบหล่อขนาดนี้โอ้ ฉันมีแรงทำงานทั้งวันและให้ฉันอยู่ทั้งวันอยู่เฝ้ากระจกที่คนที่ฉันแอบชอบ ชนไปอ่ะ ฉันก็ยังมีแรงเลย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ